สิงห์เรคคอร์ด โอ้โหใช้สองจอเลย
ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณเกตจังคุณซ่าคุณแจ๊บ เชิญครับเชิญเชิญเชิญเข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่ม ตอนนี้คนเหลือคำขอแค่20 คนเองนะครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้เรามาทำงานแอดมินนะครับ004คืออะไร
004คือให้เขาพิมพ์มาแล้ว
อ๋อ
ข้อความอัตโนมัติจะขึ้นมาให้กดขอ
อ๋อ สวัสดีครับเดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวผมไปทางนู้น ผมก็มาทำหน้าที่เป็นแอดมินนะครับ ปากก็จะเบี้ยวๆหน่อย ถอนฟันมา
ลองไหมครับลองไหมเดี๋ยวจะล็อกอินไว้ให้
อ๋อ ได้ครับได้
ใครจะเป็นผู้โชคดีให้น้องปายอนุมัตินะครับ Google Chrome
อะไรออกจากทีคืออะไร
เชิญครับเชิญเลยครับ คนตอนนี้อีกรอบได้ไหม เชิญครับเข้ากลุ่ม
มันไม่เข้าหรอ
สิ่งที่ขอรอบนี้มาเต็มนะครับวันนี้ โอ้โหรัวๆเลยอ่ะ
อย่าขยับมันเยอะ
เคยค้างมากกว่านี้ไหม
โอ้เยอะ เคยเยอะมากมากครับข้ามวัน
ข้ามวัน
อันนี้ก็คือกด0 0 005มาแล้วจะเป็นดอกจันขึ้น
อ๋อ
ก็คือรออนุมัติ
รออนุมัติ
สมมติจะอนุมัติก็กดเข้าไปนะครับ
เข้าไป
ดูเดี๋ยว
ตรงนี้
เช็คสลิป
เอ็กซ์ดีว่าเขาโอนจริงๆ
ใช่อันนี้คือทำถูกใส่ SRC ก็คือว่าสิ่งเรคคอร์ด4แล้วก็ตามด้วยชื่อเฟซ
แล้วก็ดึงเข้าครับ
ก็ มาวางตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะปรับตรงนี้ก่อน อันนี้ โอเค
อนุมัติ
อนุมัติ
อ๋อ
ใช่แล้วเดี๋ยวทำชื่อให้ก่อนนะครับ สร้างใหม่
อืม
ไป
ไป ไปไปไป
เดี๋ยวทำให้
แอดมินนะครับผมเป็นแอดมินวันนี้นะครับ อีอี
อีก
อืม
ตั้งไว้ กดกี่ครั้งกดสี่ครั้งเหรอ
อ่ะไป
one two กดบวกสี่ครั้ง
บวกสี่ครั้งมาเลย
รหัสลับบวกสี่ครั้งปึ๊บ ตรงนี้
ส่งไปเลย
ส่งแบบนี้ ประมาณนี้
รับไปแล้วนะครับ
อยากเปลี่ยนรูปก็บอกนะครับจะเปลี่ยนให้
อ๋อสบาย กดดอกจัน
เป็นไงอ่ะเปลี่ยน
แค่คนดอกจันอ๋อครั้ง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 
ใช่ ใช่เวลาคนซื้อมารัวๆมันจะเด้งหลบเรา
อ๋อ
เช็คสลิป
เช็คสลิป โอนมา100ได้ไงเนี่ย พี่สี่
150
<laughs> เคยมีไหม
มีครับมีคนมาบางคนส่งสลิปผิดอันนี้กดกากบาทตรงนี้ออกก่อน
มีได้ไหม
กดกากบาทก็ตรงนี้ก็ได้
ป๊อปปี้ไปนะครับคุณป๊อปคุณป๊อป
ตรงนี้ครับ โอเคกดอนุมัติครับ
อนุมัติเข้ากลุ่มไปแล้วคุณป๊อป
เราส่ง กดบวกสี่ครั้งนะครับ
1 2 3 4
นั่นแหละ
ไปครับคุณป๊อป
กด enter ไม่ได้มันต้องกดตรงนี้
โอ้ เดินไม่ได้
แต่ก่อนกดได้เดี๋ยวนี้มันกดไม่ได้
มีเรื่องจะพังแล้วครับที่จริงคอมพังแล้วนะ
ไม่ใช่คอมมันเป็นที่เฟซ
โอ้เป็นที่เฟซ
ใช่
เกือบได้คอมใหม่แล้ว โอ้คุณวรรณาไปไหน
เลือกเลยครับสุ่มนะครับใครจะเป็นผู้โชคดี
สุ่มยิง เอา โอ้โหกว่าจะถึง เรคคอร์ด4
ต้อง
มีคนเคยโอนมา100ไหม
มีครับมีทุกแบบ
โอนต้องโอน150นะครับ
มีทุกแบบเลยครับ
อนุมัติไปแล้วนะครับ
เพิ่มมาตั้ง39 คนเนี่ย
เพิ่มมาแล้วครับ39คนขอบคุณครับ
ผมมากเลย น้องปลารอสอง
แต่นี้นะครับตอนนี้แอดมินกำลังโวยวายแล้วนะครับ ตาเอ คนต่อไป เอ้า กดผิดอันทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
กด เอ้ามาแล้ว เข้ามาพอดีเลยคุณนาตยา
ทำมาถูก
ทำถูกนะครับ เอา ตกลงกดอะไร00ไหนกดผิดแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เพิ่มเลย
แล้วถูกแล้ว
เหรอ
ถูกแล้ว004มันจะเด้งนี้ขึ้นมาเรากดนี้ขอเข้ามาตรงนี้ปึ๊บกด005รออนุมัติ ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ใช่
ดื้อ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  1 2 3
สวัสดีครับแอดมินป้าสิงห์ครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ๋อ อาจจะโดนแบนหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเช็คให้ครับ ไม่รู้ครับเดี๋ยวหาสาเหตุให้นะครับเดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ชื่อเฟซอะไรครับเนี่ย
จุฬารัตน์
ไม่โดนครับอันนี้ไม่มี
สิงห์และคอร์ดสี
มันจะมี ได้ไหนนะครับ งั้นพิมพ์เลข9ยาวๆมาส่งมาหน่อยครับ <laughs> ครับ ยังไม่ต้องวางสายนะครับ น้องปายกำลังอนุมัติให้เลยครับเนี่ยตอนนี้ ส่งมาครับ
กดผิดกดผิด
เห็นแล้ว อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นที่ Facebook ครับไม่เกี่ยวกับทางค่ายนะครับ แต่ว่า ใช่ <laughs> เดี๋ยวผมจะดึงเข้าให้นะครับแบบเนี้ย แต่ว่าต้องแอดเป็นเพื่อนกันก่อน แต่ว่าเพื่อนผมเต็มอ่ะเพื่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว add เพื่อนไว้ครับเดี๋ยวผมไปลบเพื่อนก่อน
เริ่มแล้วมัวแล้ววะ
ก็แจ้งมาทางส่วนตัวผมก็ได้ครับเนี่ย
โอ้ พี่อังก็มาครับพี่อัง ตะวันยิ้มแฉ่ง
ผมหาก่อนว่าผมจะเตะใครออก เพื่อนเต็ม
มันกดไม่ทันไงมันไหลไปแล้วมันไหลไปแล้ว เราจะไปซ้อมแล้วนะคะวันนี้ก็ฝากกลุ่มสิงห์เรคคอร์ดเราด้วยนะครับ
ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะแอดมินบ้านสิงห์ค่ะ
กำลังเล็งอยู่ว่าจะเตะใคร
แอดมินทำงานอย่างหนักครับ ใครที่โอนมา100เนี่ยลืมโอนอีก50 บาทมานะครับ
ก็คือว่าในสลิปไม่ได้บันทึกลงความจำใช่ไหมคะ อ๋อถ้าไม่ได้บันทึกรบกวนเขียนชื่อเฟซลงในกระดาษแล้วก็ถ่ายคู่กับบัตรประชาชน
เอ้ย
ชื่อผู้โอน
อะไร
ไอ้เฟิร์สฆาตกร
นะคะ
คุณอะไรนะเจสันเหรอ
เอ้ยคุณมาผมบอกแล้วผมชื่อเจสัน ลืมไปเลย เราไม่ได้กินโค้กเรากินน้ำแดง
เข้าอยู่ค่ะแต่ว่าที่ส่งสลิปตัวอย่างไว้ให้ดูก่อนหมายถึงว่าถ้ามีความอาม่าให้ทำประมาณนี้ค่ะ
ตำรวจอาจเป็นฆาตกร
ชื่อเฟซชื่ออะไรคะเดี๋ยวจะดูหาข้อมูล
ใครคือคุณผู้โชคดีนะครับ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ผมเตะไปแล้วคนนึงอันนี้ขอเป็นเพื่อนมาเรียกครับ
สุสอเสือใช่ไหมคะ
กดมาเลย ใช่ที่ผมส่งลิงก์ไปนะครับกดได้เลย
สอเสือ
คุณนิดาคุณนิดา
สุภา
เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ไป
ไปแล้ว
ทราบเปล่า
แอดมินแอดมิน พี่เป็นแอดมิน
สุภา
เอาเหรอ
แอดมิน
นี
ลิงเข้ากลุ่ม กดสีเพื่อเข้ากลุ่มนะครับกดสี
ไป สวัสดีครับพี่ไป
ค่ะรบกวน
นะครับ
ทำอะไรพี่
พิมพ์ ไอ้ข้อความในแชทได้ไหมคะ
วันนี้พี่มาเป็นแอดมินนะครับลิงเข้ากลุ่มสิงห์เรคคอร์ด คือถอนฟันมา
เอาจริงอ่ะเอาพี่ถอนฟันมาจริงเหรอ
นี่ไง
พี่ไปกับใคร
ก็ไปกับม้าเขาก็เพื่อนพี่อ่ะ
ไปกับใครนะ
ไปกับนุชดล
เอาพี่ต่อไม่เป็นไรไม่มีใครได้ยินหรอกพี่
ไม่ได้ยินยังไงเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
เออ
ไปส่วนแล้วน่ะ
ไอ้แซค
ผมกดเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะ
อะไรอุ้ยตายแล้ว
แต่ว่า
แอดมิน
กดยอมรับนะครับกดยอมรับ
เอ้ยตลกไอ้แซคว่ะ
ตรงแจ้งเตือนนะ
นิดานิดาคุณนิดาเข้าแล้วนะครับ กลางเพิ่ม
ใช่ น้องปายมาเป็นแอดมินครับวันนี้
ครับ เชิญครับเชิญเชิญ
จำเสียงได้หรอ
เชิญเลยครับเชิญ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  ใครอีก พี่กวางเรนเดอร์เขียนอะไรผิดเนี่ย ใส่ชื่อจริงตอนไปใส่ชื่อจริงว่ากลางเรนเดีย โอ้ได้ครับได้เดี๋ยวแอดมินใจดีครับเดี๋ยวดึงเข้าเลย
เป็นเพื่อนกันหรือยังครับ อะไรครับ ใจเย็นครับใจเย็น ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยครับเนี่ย ผมแอดเพื่อนไปแล้วนะยังไม่ได้กด
เราไปคาสลีก่อน
เข้าไปที่ Facebook ครับไปที่ Facebook แล้วมันจะมีลิงก์แจ้งเตือนนะครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงทุกคนแอดมิน แล้วสำลีออกก่อน ห้องไหนอะ ห้องอันน่ากลัวไง มีอะไรลองๆเนี่ย ทุกคนครับดูผมขออนุญาตไป คายสำลีก่อนนะครับ